สวัสดีครับทุกคน เคยเจอปัญหาไหมครับ เวลาไปพักตามโรงแรม แล้วได้ห้องพักที่สัญญาณ Wi-Fi ไม่ค่อยดี วันนี้ผมมีตัวดูดสัญญาณ Wi-Fi มาแนะนำเป็นยี่ห้อ Edimax รุ่น EW7438 RPN Air เป็น Wi-Fi ความเร็ว 300 เมกะบิต การตั้งค่าก็แสนจะง่าย เพียงแค่เสียบตัวอุปกรณ์ จากนั้นดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า EditLink ทำการเชื่อมต่อไปยังชื่อสัญญาณ Wi-Fi ที่ชื่อว่า Edimax ext.setup จากนั้นให้ทำการเปิดโปรแกรมที่ชื่อว่า EditLink กดที่ Get Start กด Next จากนั้นเลือกชื่อสัญญาณ Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อ แล้วใส่รหัสผ่าน ทำการตั้งชื่อสัญญาณ Wi-Fi ใหม่ได้ จากนั้นกดที่คำว่า Next แล้วรอตัวอุปกรณ์ทำการเชื่อมต่อ จากนั้นกดยืนยันความถูกต้อง และรออุปกรณ์รีบูตจนเรียบร้อย อุปกรณ์จะโชว์สัญญาณไฟเป็นสีน้ำเงินออกม่วง นั่นแสดงว่าอุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้ว ลองทดสอบโดยการเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi เพียงแค่นี้เราก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ต และได้สัญญาณ Wi-Fi ที่ดีมากยิ่งขึ้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฮอตไลน์ 24 ชั่วโมง 02-4190555 และ Line @kingit